อ๋อมันเป็นชีวิตที่ไม่มีวันลืมนี่ต้องบอกงั้น เพราะว่าตอนที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใหญ่เหมือนกับคณะอื่น ช่วยเหลือกันทุกเรื่อง ระหว่างการเรียนเนี่ยยอมรับนะอาจารย์ก็โหดอยู่อาจารย์โหดอยู่ <laughs> เรียนหนักอยู่แต่ มีความรู้สึกว่าเรารักในวิชาชีพอันนี้ เราก็เลยเรียนด้วยใจรัก แล้วก็เพื่อนฝูงที่เรียนอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในระหว่างการเรียนกัน แล้วพี่มีประสบการณ์อันหนึ่งที่ประทับใจมากคือพี่ เผามือตัวเอง <laughs> ระหว่างทำแลบผลิตภัณฑ์เนื้อของอาจารย์มาลัยวันนั่นแหละ ก็ดึงกระทะออกเพราะกลัวไหม้ โยนลงไปในอ่างน้ำแต่มันไหม้มือแทนตอนนั้นนะคะมือขวาใช่ไหมคะ ไม่สามารถสอบได้เพราะเขียนอะไรไม่ได้เลยต้องจับปากกานี้อาจารย์ธนงไม่เคยออกข้อสอบ multiple choice เลยออกเพราะพี่ <laughs> เพราะว่าพี่ไม่สามารถจะเขียนตอบได้ ก็เลยใช้ปากกาเนี่ย40 ข้อจำได้ขีดเอาอย่างนี้ตลอดนะคะแล้วก็ พี่ท็อปค่ะ <laughs> ก็คือความไวของพี่พี่ก็เกิดอุบัติเหตุพอสมควร เช่นจักรยานโดนเฉี่ยวตกบ่อ <laughs> ก็ชีวิตมีความสุขทั้งในเรื่องของการเรียนนี่บอกเรารักวิชาชีพนี้อยู่แล้ว เลยทำให้ รู้ว่าตอนที่อยู่เนี่ยมีความสุขมาก แล้วก็ยังจำภาพทุกภาพได้อย่างดีค่ะ คือทั้งตัว หลักสูตรการเรียนเองที่เรานำไปใช้ประกอบงานเนี่ย มันเหมือนกับมันรู้โดย การสะสมจากวิชานะคะทางภาคทฤษฎี Basic Science ด้วยแล้วก็สะสมมากับประสบการณ์ที่เราทำด้วยจึงทำให้ เรานำไปใช้ในเชิงการปฏิบัติได้ค่อนข้างดีมากเลย การเรียนที่นี่ อาจารย์ป้อนให้ส่วนหนึ่งแต่พี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพยายามที่จะเรียนรู้จากการศึกษาจากตำรับตำราภายนอกด้วยประกอบกันอันนี้ก็ยังใช้อยู่คือเราก็ยังกลับมาเนี่ยห้องสมุดเนี่ยตอนพี่จบใหม่ๆนี่เข้ามาค่อนข้างบ่อยนะมีโอกาสได้ค้นคว้าได้เรียนปรึกษาอาจารย์มาลัยวันเป็นช่วงๆก็ต้องขอเชิญชวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะคะมาช่วยกันนะคะเราก็จะได้เอาส่วนที่ท่านบริจาคหรือมาช่วยน้องๆกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยนำไปเสริมสร้างเทคโนโลยีให้น้องๆของเราซึ่งนำไปพัฒนา สังคมองค์กรและประเทศต่อไปได้นะคะขอเชิญชวนค่ะ